เด็ดครับ
หมู่เขาเจ้าเลยว่า อันน้องสาวเพิ่นบ่ค่อยเชื่อนั่นนะ
อืม
เออ
บ่รู้แหล้วก็เลยว่า
ตื่นมาพ้อโลดจั่งซี้บ่แม่
จ้าบ่แม่นพ้อโลดอันนี้แม่ไปเก็บของ
ครับ
เออ ๆ แม่เอามาเบิ่งแหน่ค่ะ
เก็บของ เก็บของบ้าน
แต่ว่าได้ อั่น ลูกคล้ายคล้ายของหนูอยู่ หนูก็ได้มาลูกหนึ่ง
โอ้ยแม่ได้ดูค่ะคันเสด็จไปลูกคันเสด็จไปลูกเดียวก็คือเก้าหนึ่งลูกแก้วนี่
ย่างไปหาย่าแม่ เออแม่ย่าอุมาไปแล้วเห็นวางอยู่
โอ้
คันเสด็จไปลูกหนึ่งก็คือเก้าหนึ่งเด้ค่ะ
เอาวัดวัดหลวงปู่ศิลานี่อยู่
มันสิออกจั่งซี้บ่เลข
อยู่กาฬสินธุ์บ่คะ
จ้า
กาฬสินธุ์ครับ
อืมหลวงพ่อน้องมันไปงวดที่แล้วมันได้เลขมาห้าสองห้าไอ้สองห้าสองมันถูก
คันเสด็จไปลูกหนึ่งก็
โอ้
ลูกแก้วขึ้นนี่ยายย้วนนี่บอกยายย้วนซื้อเลยสิบเอ็ดลางปีกายนี่เนาะ
เออ
อา
ปีกายนี่ออกบ่
ซื้อสิบเอ็ดลางเลยยายย้วนถามเราเลยนั่นถามเราโลดแม่นูได้ลูกแก้วสองลูกปีนี้ถ้าไป
ครับผม อืม
อือ
ถ้าเราส่งไปนี่เราสิฮ้องเลยเด้นี่
เอาถ้า ถ้าได้ลูกแก้วเสด็จไป อย่างงี้แม่
อืมก็คันลูกเดียวก็เก้าหนึ่งค่ะ
จะได้เลขเลย
เลา
ครับ
คันไปลูกเดียวก็เก้าหนึ่ง
บอกเลขแม่น
เออ
ถ้าได้อยู่ข้างบนก็จะเป็นเก้าเก้าบนเก้าหนึ่งบนจังซี่นะ
อืม
ครับ
คันได้เก้าหนึ่งอยู่คันได้อยู่พื้นใต้ล่างใต้ใต้ใต้ตั้งจังซี่สิเป็นล่าง้ค่ะ
โอ เป็นลาง
อืมถามยายย้วนเลยเรื่องลูกแก้วแม่น่ะคันว่าต่อไป
มันสิ เขาถูกนำดู๋
จะเสด็จไปเอง อย่างงี้เหรอครับคุณแม่?
ไปเลยค่ะ ไปเลยล่ะ ลูกชายนี่จนว่าบ่เชื่อลูกชายน่ะบ่เชื่อเลยเดะ
เออ ๆ ครับผม
มันเป็นไปบ่ได้ดอกแม่บาดนี้เพิ่นเห็นเอง
อืม
ว้ายว่าซั่นเพิ่นขี่รถเข้ามามันหูเพิ่นนำเพิ่นหุงเมาใส่ตาเลาแม่นบ่
เออ เออ
ครับ
หุงใส่ตาเลานี่อุ๊ยแม่อิหยังคือเป็นจั่งซี้เพิ่นว่า
เออ ตกใจเลย
เออ
เออเพิ่นตกใจเอ้าอีแม่แม่นอีหลีติลูกแก้วมาหาอีแม่อีหลีตัวนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
นี่ในกระเป๋าแม่นี่ก็มีอัน
หม้องหั้นบอกเขาตัวใดเกาะ
โอ้
บอกสิบบอกสิบเอ็ดค่ะ
สอง
อันนี้นี่นี่อันนี้ลูกเก่าค่ะปีกายนี่ลูกเก่า
สิบเอ็ดกับ อั่น
อันลูกเก่า
เออๆ
เออแต่แม่จำบ่ได้ว่ามันเป็นช่วงใดช่วงช่วงเข้าพรรษาหรือออกพรรษานี่แหละ
บ่อั่น งวดว่างหั้นนี่แหม
จ้างวดนี้ว่าจ้าจ้านี่งวดนี้คือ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 ไปใหม่
สองสองน่ะอือ งวดที่ว่าสองสองมาใหม่บ่
นี่คือใหม่คือไปใหม่นี่ค่ะ
โอ
โอ
ไปวันที่ยี่สิบสองพอดีเล้ยเนี่ย
้ โอ้
ถ้าแม่สิไปประชุมแม่ค่ะมื้อนั้น
เพิ่นได้เหรียญ
ครับๆสีเดียวกันเลยนะแม่
แต่เลยว่าอุ้ย จ้านี่นี่กับอันใหม่กับอันเก่ามันยังเป็นอันเดียวกันได้คิดจังซี่นะเนี่ย
แต่ว่าหั้นมาเที่ยใดถูกเที่ยนั้น
นี่ ค่ะ แต่บ่ได้ว่าถูกเด้ แต่ว่ามันออกแท้เด้เจ้าของบ่ได้ซื้อบัดนี้
บอกเขา
บอกเขา
ว่าเพราะว่าฟ้าวแม่นบ่ฟ้าวบัดนี้พอไปบิณฑบาตกลับมาก็ฟ้าวไปเฮ็ดกับข้าว
เจ้าของบ่ถูกอือ
ครับ
ว่าสิโทรซื้อโอ๊ยบ่โทรดอกว่าซั่นสิซื้อ
อืม
สิบเอ็ดกับสองสองลางก็บอกทุกคนนั่นแหละ
ออกอีหลี
โอ
ลาง้ไปนำกันอันนี้นี่เดี๋ยวบอกว่าสิบเอ็ดลางบ่ได้บอกสองสองอันนี้ที่มาปีกาย
อืม อืม
มันเพียงคือเปลี่ยนคือกันซะนี่นี่เนี่ย
ครับ
อืมแม่นอยู่
ลูกแก้วระวัง มันเปลี่ยนคือกันมึงได้เป็นหยัง
คือกัน
แม่ยังงงเลยเด้นี่ว่ามันเปลี่ยนคือคือกัน
มาเที่ยใดก็ถูกเลข บอกเขาถูกอือ
ถ้าคันมาลูกเดียวเพิ่นก็จะออกเก้าหนึ่งค่ะ
ครับ
อืม
ว่าค้างอยู่บนบ่ค้างอยู่อยู่คันคันคันอยู่ขี้ดินคือออกเก้าหนึ่งลาง
อืม
ครับ
อืม
แม่ก็จะตีจั่งซี้เลย
แล้วรอบนี้อยู่ตรงไหนครับแม่?
รอบนี้เพิ่นอยู่ใต้โต๊ะขายของน่ะแม่เพิ่นบังเอิญไปจั่งใดย่างไปเลยย่างไปใต้ไปใต้โต๊ะเลานี่แหม
อืม ไปพ้อ
ครับ
เอาใต้โต๊ะเลาคือรกแท้ว่าซั่นวางขอหลออยู่ในอันในในฝาชีที่เลาหงายขึ้นน่ะ
เออ
ครับ
เราก็จะวางเวลางุมของเราจะเอาฝาชีลงไว้แม่นบ่
อ้าว ลูกแก้วเหรอ
อืม
แม่ย่างไปเห็นขอหลอสันผู้ตัวเอ้า เอาอีกแล้วนี่ว่าซั้นคิดในใจฟ้าวเอาของมาใส่พระหลวงปู่ไว้นะค่ะ
เออ
โอ
อัน
ก็
้
นี้ก็เอาไว้แต่ อันนี้แต่ปีกาย
ก็เลยได้ สองสอง บอกสองสอง
จ้ะอันนี้คือสิบเอ็ดเลยค่ะนี่ มาปีกายคือสิบเอ็ดเลยนี่
อืมออก สิบเอ็ด เลย
ออกสิบเอ็ด ถามยายย้วนเลยค่ะนี่ เลาสินั่นเลยยายย้วนนี่
รอบนี้มา
สองสอง
มานี่รอบนี้มาก็เลยบอกว่าบ่สิบเอ็ดก็สองสอง
เข้าสองสอง
ไอ้ย้วนข้อยมักสองสองสิไปสิคิดว่าสิโทรหาเลาเดะ
เออ
ครับ
มันก็เลยบ่เฮ็ดของขายบัดนี้มันก็เลยหมดเวลานั่นนะ
โอ
กับมื้อมื้อ
้
เออคันแม่นส่งให้เลาเลาสิร้องเลยยายย้วน เอ้าเป็นหยังเพิ่นเพิ่นรู้นิสัยนั่นนะ
เออ
ครับผม
คันลูกแก้วมาลูกหนึ่งคันมาอยู่วางอยู่ข้างบนจั่งซี้วางอยู่ข้างเทิงหัวมันจะออกเก้าหนึ่งล่างโอ้
อืม อื
ครับ
เก้าหนึ่งบน
ม ค่ะ
คันเห็นอยู่พื้นเขียวย้งเหลี่ยมบ่แม่นบ่แม่นลูกน้อยน้อยเดะที่เห็นแสงเพิ่นน่ะ
อืม โอ
ครับ
เหลี่ยม้ใส่ตาพาดโลดเดะลูกแก้วแต่ละลูกนี่
มันสิเป็น
โอ้
สะดุดตา
ถ้าเป็นลูกแก้วธรรมดามันก็จะปกติใช่ไหมแม่
จ้า
ถ้าเกิดอันนี้มันก็จะ
จ้า
เพิ่นมี
แสง
เนี่ย
เซนส์ไง เพิ่นจะเห็น
นั่นน่ะเพิ่น
โอ
แสงวับ เพิ่นก็สิ
นี่
้
ได้ลูกแก้ว
บัดนี้ลูกชายเพิ่นบ่เชื่อลูกชาย
อืม
ครับครับ
บ่เชื่อแม่ก็เลยบอกว่าเก้าหนึ่งซื้อเลย
อืม
เลาถูกนำอยู่ลูกชาย
ตัวใดเกาะ เก้าหนึ่งซื้อเลยว่าติ
เก้าหนึ่งแต่กี้แต่กี้นะลูก
ออกอีหลีงวดนี้เดะแม่
ออกอีหลีค่ะ งวดนี้ก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งแม่บ่เคยเห็นแม่นบ่
เออ
บ่
จ้ะ
ครับครับ
บ่เคยพ้อเพิ่น
เออ
พอดีไปไปเยี่ยมลูกอยู่โรงบาลกุมภาวามื้อวานนี่
ครับผม
แม่ก็เลย โอ๊ยแต่เช้ามันออกไปกินกาแฟกันนะว่าซั้นเลยไปกินกาแฟ เลาเพิ่นอุ้มลูกมาคนนั้น อุ้มลูกมาเลาก็มาสั่งกาแฟ
อืม
มาสั่งกาแฟ
อืม แต่ว่า
เด็กน้อยคนนั้นล่ะเห็นแม่แล้วยิ้มอยู่เด็กน้อยน้อยน่ะแหม บ่โดนหนึ่งก็ลักเบิ่งยิ้มเอ้า
อืม
ครับ
ผู้โตเลยคิดในใจเอ้าเคยรู้จักกันมาแต่ใดน้อว่าซั้นเว้าหยอกแล้วก็เว้าอันอื่นไปซะ
เออ
โดนเติบแกก็เบิ่งบัดนี้ปีนลงมาเดะบัดนี้ปีนลงมา
ครับ
ปีนลงมานั่งตักเลยบัดนี้เด็กน้อยน้อยนั่นน่ะคลานคลานเป็นนี่บ่รู้เด้อแต่ว่ามันแค่คลานเป็นเดะเพราะว่าค่ะกอดคอแล้วมัน
กี่ขวบแม่ ถึง โอ้เพิ่งคลานได้
เด็กน้อยน้อยน้อยเดะนั่น
ก็เลยอุ้มเอา อุ้มเอาบัดนี้มันเลยมีเลขตัวหนึ่งเลยนั่งแม่นั่งพิงอยู่นั่นมันเลยมีสติกเกอร์เลขสิบห้า
เออ สติกเกอร์เลขหยังเกาะ
ติดแท้แว้อยู่นั่นติดอยู่ข้างข้างโต๊ะจั่งซี้
ครับผมครับ
ตัวหยังเกาะแม่
บัดนี้ อั่นสิบห้าแหมค่ะสิบห้า
สิบห้า อ๋อ
บัดนี้เลาล่ะคุมแกะ แกะอยู่จั่งซั้นล่ะ ผู้โตก็กินกาแฟจิบไปก็เว้ากับพวก
อืม
ไปพ้อหมอลำสาวอุดรจ้อนฟินแลนด์บัดนี้ก็เลยว่าโอ๊ยแม่หวัดดี โอ้นี่ติสาวอุดรจ้อนฟินแลนด์ก็เว้าคุยกันไป
ครับ
เด็กน้อยคนนั้นมันก็คุมอยู่นั่นล่ะคุมแกะสติกเกอร์
เออ
บัดนี้มันเลยแกะได้
ครับ
น้อยน้อยเลยแกะได้ แกะได้แล้วจั่งใดจั่งจับมือเราปั๊บโลด เอามาติดใส่มือนี่แหม
โอ้
ซี้ เอ้าคือบ่ใส่นิ้วชี้นะเลยคิดในใจเอ้าคือใส่นิ้วชี้ว่าซั้นผู้โตว่า
ครับ
เอ้านี่ลูก ตัวนี้เลยบ่พะนะ ดีใจติได้แล้วหัวสะอิกสะอ้อยอยู่เต้นกอดคอพร้อมบัดนี้
อืม
โอ
เต้นกอด้คอแม่พร้อม
ครับ
เอ้าแม่นอิหยังปานรู้จักกันมาโดนแท้นี่เอ้าเอ้าเอ้า
อืม
คือแม่นให้โชค
ให้โชค
เนาะ
ให้โชค
ยายบ่ว่าซั้น แล้วมีการขนลุกพร้อมเดะบัดนี้
แม่ขนลุกเลยใช่ไหม
จ้า
คันสามตัวแม่สิตีใส่ตัวใด
โอ๊ย มันสิตีว่าจั่งใดอันนี้แม่ก็บ่รู้คือกันเนาะ
มักตัวใดมีตัวมักบ่ เออ
ครับ
ค่ะก็บ่รู้คือกัน นั่นล่ะเพราะว่ามันจะออกแต่สองตัวของแม่
โอ้ส่วนมากส่วนมากจะออกสองตัว
อื ม บ่ทันฝัน บ่ทันหยัง
จ้า
งวดนี้ มานี่ก็บ่ทันได้ยินข่าวเลขปู่บ่ ปู่ให้เลขบ่ค่ะงวดนี้
ก็บ่ก็บ่แม่บ่ได้มาโดนแล้วเดะนี่ เขาแต่ขึ้นมาเดะ
บ่
คายากคักอีหลีเดะ
โอ
ช่วงลง้ไปนี่หั้นยากหมด
ครับ
แสดงว่าโชคดีเดะนี่ มา มาได้เลขโลดนี่
สาธุ
คือว่า เด็กน้อยเนี่ยไปแกะสติกเกอร์แกะเสร็จปุ๊บก็มาแปะใส่มือแม่เลย
ค่ะ คุมแกะอยู่นั่น ใส่นิ้วชี้ให้เลยนี่
อืม
มาแตะที่นิ้วชี้แม่เลย
จ้าแกะ
มาติดให้เลยเหรอครับแม่
ติดให้เลยค่ะน้อยๆนั่นแหมน้อยๆนั่นแม่งคิดว่าน้อยๆเป็นยังเฮ็ดเป็น
โอ้โห เออ ยังคานอยู่เลย
ยังคลานอยู่ค่ะปีนลงมาจากคอจากคอแม่นั่นน่ะ
อืม แม่ไปอิ
เขามา
เออ
หยังเกาะเมื่อวาน
นั่งตักแม่ปั๊บโลดบัดนี้ก็คุมแกะปีนแกะอยู่ซั่นแม่ก็กวาดแล้วแต่ว่าแม่ก็เว้ากับผู้อื่นเดะ
อืม
แต่เราไม่ได้สนใจ
บ่ได้สนใจเลยก็เว้ากับหมอลำสาวอุดรจ้อนสิแล่นมาบ่เคย
ครับ
อืม
เห็นเพิ่น
ครับผม
ป๊าดแม่ยังผู้งามอยู่ตั่วก็เว้ากับเพิ่นนั่นนะ
ครับ
ไปมื้อไปโรงบาลว่าซั้นเถาะ
ป๊าดโธ่ ไปโรงบาลกุมภาวามื้อวานนี่ค่ะ
อืม เลยไปพ้อ
ไปเลยพ้อเขาเจ้าก็มาซื้อกาแฟสั่งกาแฟ
อืม เออเด็กน้อยเลยคุมแกะ
อา
สติกเกอร์มาติดมือให้
อืมผู้โตก็เลยเอ้าคือรู้จักยายมาโดนแท้ก็แต่ว่าก็กอดไว้อยู่ก็เว้ามันก็บัดนี้แต่เบิ่งแล้วมันคุมแกะสติกเกอร์
เออ
เออ
บัดนี้เพิ่นเลยแกะแล้วมาติดปลายมือเนี่ยมาติดนี่แล้วเพิ่นก็ลูบเดะลูบแล้วเพิ่นก็แกะบัดนี้หัวใส่หน้าเอ้าเป็นคือหัว
เออ เออ
เออ
เอ้าเป็นคือหัวจั่งได้เต้นกอดคอเราบัดนี้
<chuckles> ปานรู้จักกันว่าติ
ปั๊บโลดเอ้าอีหล่ารู้จักกันกับยายบ่นี่แหมเจ้ารู้จักกับยายมาแต่ภพใดนี่หือก็เลยเว้าหยอกกันนะ
เออ เออ
ครับ
บัดนี้ลูกไผ่ก็เลยโทรล่ะก็เลยขึ้นไปหาลูกไผ่ก็เลยเอาเอาให้คืนให้แม่เขา
แต่ว่า เออ แต่ว่าเลขติดมือไปคือ
อืม
สิบห้า
สิบห้า
อืมอืม
ไปคุมไปนั่งแกะอยู่เทิงโรงบาลพู้นล่ะมื้อวานนี้
ครับผม
อืมจ้าสาธุค่ะ
อ้าว เพิ่นเฮ็ดงานพอดีพี่น้องค่ะ หนึ่งห้าตัวเดียว เดี๋ยวสินำใหม่เด้อค่ะ
ของตัวของอันอันนี้แม่องค์ของหลวงปู่นี่แหม
เออ
แต่เดี๋ยวนี้แม่บ่ค่อยได้สวดมนต์ยามมื้อเช้าคันสวดมนต์ยามเช้าเพิ่นสิมาบอก
พญานาคอยู่นี่ก็บอกเลขถูกดีคือกัน
บอกถูกค่ะ
แม่ไปซื้อได้จั่งใดฝันบ่
เอางวดนั้นแม่ก็ยังว่าซื้อบอกเพิ่นน่ะเพิ่นนั่นกำลังสวดมนต์อยู่ก็เบิ่งเพิ่นเนาะก็มีหลายคนเดะ
อืม
ครับ
แม่ก็เลยบอกว่าแม่ซื้อแม่สิซื้อศูนย์หนึ่งล่างอย่างเดียว
อืม
ถ้าสิมาฆ่าก็คือมาฆ่าศูนย์สองว่าซั้นโอ้ศูนย์ไอ้สองศูนย์เอ้อเอ้อสองหนึ่ง
เอา
พญานาค
ว่าซั้นแม่สิซื้อศูนย์หนึ่งให้มีเท่าใดให้ซื้อเอื้อยเลยโทรไปหาในยายแม่ในอุดรไป
ครับ
อืม
ซื้อมาเลยเลาพันไปพ้อตั้งแต่ไอ้สองหนึ่งเดะบัดเนี่ย
อืม
บ่